เดือนที่แล้วครบรอบ สิบหก ปีนะครับ ที่จอร์จเบสเนี่ยจากไปนะครับ เขาเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้า นะครับ มีนักฟุตบอลอยู่น้อยมากนะครับ ที่ตายไปแล้วเนี่ยจะมีองค์กรต่างๆนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมาทำแบงค์ให้ หมายความว่าเป็นแบงค์ที่ใช้งานได้จริงนะครับ คือพอเอาเอามือจับแบงค์อันเนี้ยนะครับ ห้า ปอนด์ อ๋ออาจจะไม่ใช่ ห้า ปอนด์ครับ เอาเป็นว่าเป็นก็เป็นแบงค์ธนบัตรนะครับ สามารถจะไปใช้จ่ายได้จริงนะครับ เดินไปที่ตลาด เดินไปที่ห้าง ไปซื้อของนะครับ ก็ใช้จ่ายได้จริง นี่ อ๋อ เป็นเงินปอนด์ครับ แต่ว่าไม่มีใครเขาเอาไปใช้หรอกครับ เพราะว่ากว่าจะไปยื้อแย่งได้มานี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ ตอนที่จอร์จเบสเขาเสียชีวิตก็มีการทำธนบัตรจริงออกมาโดยธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ น่าจะชื่อว่านี่ครับ Ulster Bank ครับ นี่เลย นี่โลโก้แบงค์คุ้นๆนะ เหมือนยี่ห้อห้างห้างหนึ่งในบ้านเรา นี่ครับก็แมตต์บัสบี้ก็ค้นพบจอร์จเบสนะครับ ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง แบงค์นี้ผมห่วงมากเลยเพราะว่ามีอยู่แผ่นเดียว วันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องธนบัตรนะครับ ไม่คุยยาวครับจะจบแล้วเพราะว่าปีหน้าฟุตบอลโลกกาตาร์ก็จะมีการทำแบงค์บอลโลกออกมาเป็นคอลเลกชันนะครับ ก็ตามซื้ออะไรกันเอง เพราะว่าครั้งที่แล้วที่รัสเซียเนี่ย ผมก็ซื้อได้ทันนะครับ เก็บเอาไว้ แต่ว่าผมว่าแบงค์ทั้งหมดเนี่ย แบงค์จอร์จเบสมีค่ามากที่สุด เนื่องจากว่าแบงค์บอลโลกเนี่ยมันมันไปใช้ได้จริงไม่ได้ เป็นแบงค์ที่ทำมาเพื่อเก็บ สำหรับ collector แต่อันนี้เลยนะครับจอร์จเบสเพื่อนๆท่านใดมีแบงค์อันนี้อยู่ผมขอซื้อต่อนะครับ ให้ราคาดี จะเอามาเก็บเอาไว้นะครับ นี่เลย หนึ่งเก้าสี่หก สองพันห้า นะครับ ช่วงเวลาของจอร์จเบส เบสเป็น นักฟุตบอลแมนยูที่ถูกโหวตว่าเป็นนักเตะผีแดงที่เก่งที่สุด ทั้งหมดตั้งแต่เคยมีมานะครับ แล้วก็ไม่มีใครถกเถียงด้วย เนื่องจากว่าคว้าแชมป์ยุโรปได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตเพลย์บอย อันนี้ก็เป็นจุดตกของเขา แล้วก็จากไปในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ก่อนเสียชีวิตนี่บ๊อบบี้ชาลตันกับเดนิสลอไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลมาชาลตันถึงขนาดร้องไห้เพราะว่ารับสภาพที่เห็นเบสอยู่บนเตียงนอนไม่ได้อ่ะพอแล้วนะครับ ให้ดูกันเช้าๆวันหยุด ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ